ผมได้ขึ้นรถไฟขบวนสุดท้าย แต่ว่าขบวนนี้มันมีกฎแปลกๆให้ผมปฏิบัติตาม เรื่องนี้ถูกถ่ายทอดมาจากบุคคลท่านหนึ่ง ที่ได้ประสบการณ์มาจากการเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดปีใหม่ เป็นช่วงที่ใครหลายๆคนได้กลับบ้านไปพบเจอใครสักคนที่จากกันมานาน เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่แสนสั้น และตอนนี้มันได้หมดลงแล้วสำหรับผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ชานชาลาณสถานีแห่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ เพื่อรอรถไฟเข้ากรุงเทพขบวนสุดท้ายของวันนี้ วันหยุดช่วงปีใหม่แบบนี้ ทุกคนคงคิดกันว่า ผู้คนในขนส่งสาธารณะต้องพลุกพล่านมากแน่ๆแต่ในทางกลับกัน ชานชาลาที่ผมนั่งอยู่นี้ตั้งอยู่ในชนบท ซึ่งนอกจากผมแล้ว หันมองด้านซ้ายด้านขวา และรอบๆตัวผมนั้น ยกเว้นแต่พนักงานขายตั๋ว มันก็ไม่มีใครอีกเลย ระหว่างที่รอรถไฟออกจากต้นทาง ผมก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ทำไมวันหยุดที่ผ่านมานี้ มันช่างผ่านไปไวเหลือเกิน อยากจะพักผ่อนให้นานกว่านี้ ให้คุ้มกับที่เหนื่อยในการทำงานมาตลอดทั้งปี แล้วจู่ๆก็มีเสียงประกาศที่ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดังขึ้นมา ว่ารถไฟขบวนสุดท้ายได้ออกจากสถานีต้นทางแล้ว อีกประมาณ 20 นาที หรือไม่ก็มากกว่านั้น จะมาถึงที่ชานชาลาณสถานีแห่งนี้ ผมมองดูนาฬิกาจากโทรศัพท์มือถือเพื่อสำรวจเวลาที่ชัดเจน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้ว ฟ้าเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ในขณะที่นั่งรออยู่นั้น สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่วางไว้อยู่บนเก้าอี้ถัดออกจากผมเพียง2ตัว ในใจผมก็คิดว่า ใครกันที่วางลืมมาไว้ เมื่อมองดูแล้ว กระดาษใบนั้นมีข้อความที่ถูกเขียนเอาไว้ด้วยลายมืออย่างเป็นระเบียบว่า ขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วย วันหยุดที่คุณโปรดปรานมาตลอดทั้งปีมันได้จบลงแล้ว และดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นความโชคดี หรือโชคร้ายของคุณกันแน่ ที่มาเจอกระดาษแผ่นนี้ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ ก่อนที่คุณจะก้าวขึ้นไปยังรถไฟขบวนสุดท้ายของวันนี้ ที่มันกำลังจะมาถึงในไม่ช้า เมื่ออ่านบรรทัดแรกจบ ผมรู้สึกได้เลยว่าข้อความที่อ่านไปเมื่อครู่นั้นดึงดูดให้ผมต้องอ่านมันอย่างแน่นอน แต่เมื่อมองดูนาฬิกาอีกครั้ง ก็รับรู้ได้ว่าเหลือเวลาไม่มากพอที่จะอ่านมันต่ออีกแล้ว ผมวางแผ่นกระดาษลงตรงนั้นที่เดิมที่ผมเห็นมันครั้งแรก เก็บสัมภาระทั้งหมดที่มี แล้วเดินตรงไปยังปลายชานชาลาที่ยื่นออกมา แสงไฟลางๆค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกที รถไฟขบวนสุดท้ายของวันนี้ ตอนนี้มันมาถึงแล้ว ก่อนที่จะก้าวขึ้นบนรถ ผมก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า กว่าจะถึงสถานีปลายทาง มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควร หากมีอะไรให้ทำในระหว่างที่รถกำลังเคลื่อนไปนั้น คงทำให้การเดินทางดูไม่น่าเบื่อไปสักเท่าไหร่ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเดินกลับมาหยิบกระดาษแผ่นนั้นที่เจอขึ้นรถไปด้วยกับผม เมื่อขึ้นรถมาได้แล้ว ผมก็เดินหาที่นั่งที่ดูจะเหมาะสมที่สุดสำหรับผม และดูเหมือนว่าตู้ 13 จะถูกใจผมเป็นพิเศษ ตอนนี้ที่นั่งฝั่งซ้ายของรถถูกผมจับจองเอาไว้แล้ว ในขณะที่รถกำลังเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผมได้เอาอะไรบางอย่างติดตัวมาด้วย มันคือกระดาษแผ่นนั้น ผมหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับอ่านข้อความต่อไปอย่างไม่ลังเล กฎ10 ข้อของขบวนรถไฟสายดึก กฎข้อที่ 1 หากคุณก้าวขึ้นมาบนรถไฟขบวนนี้แล้วล่ะก็ ที่นั่งฝั่งซ้ายควรเป็นตัวเลือกสุดท้ายของคุณ เพราะเมื่อรถเคลื่อนที่ออกไปแล้ว มันคงยากต่อการเคลื่อนย้ายทั้งสิ่งของ และตัวคุณเองเพื่อหนีไปอีกฝั่ง กฎข้อที่ 2 ราวๆ 1 ทุ่ม คุณจะเห็นได้ว่ามีไฟสีส้มที่คอยให้ความสว่างกับคุณ ตอนนี้มันเริ่มที่จะหรี่ลง จนทำให้คุณมองเห็นอะไรได้ไม่ชัดเจนนัก อย่าตกใจแล้วโวยวาย มันไม่มีทางสว่างไปมากกว่านี้อย่างแน่นอน กฎข้อที่ 3 เมื่อรถเคลื่อนตัวออกมาสักพัก คุณจะเห็นว่ารถไฟขบวนที่คุณนั่งอยู่ตอนนี้นั้น มันมีเงาของใครบางคนนั่งไปกับคุณด้วย อาจจะเป็นที่นั่งด้านตรงข้ามคุณ ข้างหลังคุณ หรือไม่ก็ข้างๆคุณ ทั้งที่ตอนแรกมันไม่มีใครเลย ให้คุณนั่งอยู่เงียบๆ อย่าไปทักทายพวกเขาล่ะ กฎข้อที่ 4 หากคุณได้ยินเสียงคล้ายกระดิ่งเล็กๆที่ถูกเขย่าอย่างเป็นจังหวะ และเสียงนั้นจะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับตู้โดยสารของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกได้ว่ามันถูกเขย่าอยู่ที่ตู้โดยสารของคุณแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เสียงที่คุณได้ยินมันมาจากคนเก็บตั๋ว แม้คุณจะเห็นว่าเงาพวกนั้นได้ยื่นตั๋วให้กับคนเก็บตั๋วคนนั้นก็ตาม คุณห้ามให้ตั๋วของคุณกับเขาเป็นอันขาด แม้เขาจะเดินมาหยุดอยู่ข้างๆคุณ แล้วพยายามบอกกับคุณว่าให้ส่งตั๋วของคุณให้แก่เขา ให้คุณบอกกับเขาไปว่า คุณไม่ได้เดินทางไปในเส้นทางที่เขาดูแลอยู่ หลังจากนั้นให้คุณนั่งเงียบๆสักพัก เขาจะเดินจากคุณไปเอง แต่ถ้าหากคุณได้ยินเสียงรองเท้าที่เดินเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆแล้วก็ นั่นคือคนเก็บตั๋วของคุณจริงๆ เขาจะเดินมาเก็บตั๋วของคุณ และอาจจะชวนคุณคุยเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินจากคุณไป กฎข้อที่ 5 ราวๆ 2 ทุ่ม คุณจะรู้สึกว่ารถไฟที่คุณนั่งอยู่นั้น ได้เคลื่อนที่เข้าไปในช่องเขาแห่งหนึ่ง สองข้างทางจะเป็นหินทั้งหมด หากหน้าต่างทางฝั่งที่คุณนั่งอยู่มันถูกเปิดอยู่แล้วก็ คุณอาจจะอยากรีบปิดมันก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน คุณห้ามทำท่าทีว่าตกใจหรือหวาดกลัวเด็ดขาด เพราะผมไม่รับประกันเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ หลังจากที่คุณแสดงอาการแบบนั้นออกไป คุณแค่เอื้อมมือไปปิดหน้าต่างอย่างช้าๆ หรือไม่คุณอาจจะนั่งหลับตาไปตลอดทางเลยก็ได้ ระยะทางมันไม่ยาวเท่าไหร่หรอก สักพักคุณจะรู้สึกได้เองว่า รถได้เคลื่อนที่ออกมาจากช่องเขานั้นแล้ว กฎข้อที่ 6 หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดได้ผ่านมาแล้ว มันจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนกว่าจะถึงเวลาเที่ยงคืน คุณสามารถนอนพักเพื่อเก็บแรงไว้ได้นะ แต่อย่านอนเกินเวลาไปล่ะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย กฎข้อที่ 7 เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน หลังจากนี้ไปขอให้คุณมีสติ ขอให้คุณมีมันให้มากที่สุด รถไฟจะจอดลงที่ชานชาลาแห่งหนึ่ง คุณจะเห็นว่ามีเงาของผู้คนจำนวนไม่มากนัก กำลังขึ้นมาในรถไฟขบวนที่คุณนั่งอยู่ คุณจะสังเกตเห็นอีกว่าพวกเขานั้น จะเลือกที่นั่งฝั่งทางซ้ายทั้งหมด ไม่ต้องแปลกใจ คุณจะปลอดภัยถ้าหากคุณนั่งอยู่ฝั่งขวา แต่ถ้าหากคุณนั่งอยู่ฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วย ถ้าเหตุการณ์ต่อไปนี้มันเกิดขึ้นกับคุณ กฎข้อที่ 8 เวลา ตีหนึ่ง รถไฟจะเคลื่อนไปด้วยความเร็วเป็นอย่างมาก คุณแทบจะไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ ว่าตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่ตรงไหนของโลกกันแน่ คุณจะรู้สึกตัวอีกที เมื่อรถไฟชะลอตัวลงแต่ไม่มาก คุณจะพบว่าทางฝั่งด้านขวาที่คุณนั่งอยู่นั้น มันจะติดกับหินภูเขาแนวยาวทั้งหมด ส่วนฝั่งด้านซ้ายมันจะเป็นเหวลึก คุณจะได้ยินเสียงร้องครวญครางมาจากเหวทางฝั่งด้านซ้าย เมื่อคุณมองไปทางนอกหน้าต่างทางฝั่งด้านนั้นแล้ว คุณจะพบว่ามีรอยสีแดงคล้ายเลือดจำนวนมาก ถูกป้ายลงที่กระจกหน้าต่าง มีมือนับร้อยที่เหมือนจะตะเกียกตะกายขึ้นมาบนรถให้ได้ คุณจะเห็นอีกว่าเงาที่นั่งอยู่ทางด้านนั้นถูกกระชากลงเหวไปจนหมด ให้คุณนั่งอย่างเงียบที่สุด อย่าส่งเสียงแม้แต่น้อย และถ้าหากคุณคิดว่ามันขึ้นมาบนรถไม่ได้แล้วล่ะก็ คุณคิดผิด ถ้ามันได้ยินเสียงของคุณแม้แต่เพียงลมหายใจ มันจะคลานขึ้นมาบนรถ แล้วกระชากคุณไปอีกคนหนึ่ง คุณคงไม่อยากจบชีวิตลงที่เหวแห่งนี้หรอกนะ กฎข้อที่ 9 ไม่ระบุเวลาที่แน่ชัด ไฟสีส้มที่เขาให้ความสว่างกับคุณมันจะดับลง หลังจากนี้คุณรีบสำรวจที่นั่งของคุณโดยเร็วที่สุด หากพบว่าที่ที่คุณนั่งอยู่นั้นมันยังคงเหลือที่ว่างอยู่ ให้คุณรีบเอาสัมภาระทั้งหมดที่คุณมี เอามาวางไว้ให้มันเต็มที่นั่ง ห้ามเหลือที่ว่างไว้โดยเด็ดขาด แล้วไฟที่ดับลงก็จะดูเหมือนว่ามันจะเริ่มติดขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันไม่ติดขึ้นมาหรอก มันจะกระพริบอยู่แบบนั้นเพื่อเล่นตลกกับคุณ คุณจะเห็นเงาคนจำนวนมาก นั่งอยู่เต็มรถไปหมดจากแสงไฟที่ติดๆดับๆ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งด้านตรงข้ามคุณ ด้านหลังของคุณ หรือด้านหน้าของคุณเอง คุณจะเห็นเงาพวกนั้นอยู่ที่พื้นทางเดินขอบหน้าต่าง หรือเกาะอยู่บนเพดานรถ จำเอาไว้ว่าพวกมันทำอะไรคุณไม่ได้ มันเพียงจะหลอกล่อให้คุณกลัวและหวาดระแวงเท่านั้น สักพักไฟสีส้มจะกลับมาติดจริงๆ แล้วคุณจะพบว่าตอนนี้ บนรถไฟขบวนสุดท้าย มันไม่มีใครเลยนอกจากคุณ กฎข้อที่ 10 ก่อนถึงเวลาตี 3รถไฟจะจอดลงที่ชานชาลาอีกครั้ง คุณจะได้ยินเสียงฝีเท้าคู่หนึ่งที่กำลังเดินขึ้นมาบนรถ ให้คุณระลึกไว้ว่า นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของค่ำคืนนี้ ลืมสิ่งที่คุณได้พบเจอก่อนหน้านี้ไปทั้งหมด เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ มันจะสำคัญต่อคุณมาก รถไฟจะจอดเพียงแค่10 นาทีเท่านั้น กะเวลาของคุณไว้ให้ดี และสังเกตว่าเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นมีลักษณะอย่างไร หากเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นเป็นผู้ชายร่างท้วม และถือกระบองยาวในมือซ้าย ให้คุณรีบลงจากรถไฟอย่างเร็วที่สุด และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ คุณห้ามทำอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดเสียงเป็นอันขาด ผู้ชายคนนั้นมันจะเดินมาหาคุณในทุกๆตู้โดยสาร ให้คุณเดินก้มต่ำแนบไปกับตัวรถ สิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าต่าง มันอาจจะโผล่หัวออกมาจากรถ เพื่อที่จะหาตัวของคุณ เพราะมันคิดว่าคุณอยู่ข้างนอก ให้คุณหลบเข้าซอกระหว่างตู้โดยสาร ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมองเห็น เมื่อมันเดินมาถึงตู้โดยสารตู้สุดท้ายแล้ว แล้วพบว่าคุณไม่ได้อยู่บนรถ มันจะลงมาจากรถเอง ส่วนตัวคุณนั้นต้องขึ้นรถให้ทัน เพราะถ้าหากว่ารถได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วแล้วก็ ชานชาลาแห่งนั้นจะเหลือแค่คุณกับมัน คงไม่ต้องบอกนะว่ามันจะทำอะไรกับคุณบ้าง แต่แน่ใจได้เลยว่ามันคงไม่ปล่อยคุณไว้อย่างแน่นอน มันจะใช้กระบองยาวนั้นตีคุณจนแหลกละเอียด แล้วร่างของคุณจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆในภายหลัง แต่หากเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นเป็นผู้หญิงแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย ค่ำคืนที่แสนยาวนานและโหดร้ายนี้มันได้จบลงแล้ว เธอจะเดินเข้ามานั่งตู้โดยสารเดียวกันกับคุณ และอยู่กับคุณจนสุดปลายทาง คุณสามารถชวนเธอคุยได้นะ แต่ผมคิดว่าเรื่องราวที่คุณเจอมาตลอดทั้งคืนคงทำให้คุณอยากที่จะนั่งเงียบๆไปตลอดเส้นทางมากกว่า รถไฟจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆและจอดลงที่สถานีปลายทางในตอนที่แสงอาทิตย์แรกของอีกวันเริ่มส่องสว่าง หวังว่าเมื่อคุณก้าวขึ้นไปยังบนรถไฟขบวนสุดท้ายนี้แล้วล่ะก็ คุณจะไม่ลืมกฎเหล่านี้ล่ะ เมื่ออ่านมาถึงบรรทัดสุดท้ายผมก็หัวเราะออกมา กฎที่ผมได้อ่านไปเมื่อครู่นั้น ทำให้การเดินทางของผมในครั้งนี้ดูน่าตื่นเต้นขึ้นมาในทันที ก่อนที่ผมจะสังเกตเห็นว่า รถไฟขบวนที่แล่นอยู่นี้ นอกจากผมแล้ว มันก็ไม่มีใครอีกเลย เมื่อนาฬิกาบอกเวลา 1 ทุ่มตรง ไฟสีส้มที่คอยให้ความสว่างแก่ผมมันเริ่มหรี่ลง จนทำให้ผมแทบมองไม่เห็นอะไรเลย ใจของผมก็เริ่มเต้นอย่างไม่เป็นจังหวะ นึกขึ้นได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นมันคล้ายๆกับกฎที่เพิ่งได้อ่านจบไป แล้วสักพัก ก็เริ่มมีเงาของใครบางคนปรากฏขึ้นมาจริงๆตามที่กฎที่เขียนเอาไว้ ดูเหมือนว่ากฎใบนั้นไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อล้อเล่นหรือกลั่นแกล้งให้กลัวอย่างที่ผมเคยคิด แต่มันอาจถูกเขียนขึ้นมาจากเหตุการณ์จริง ผมนั่งอยู่อย่างเงียบๆภายในใจก็ยังลังเลไม่เชื่ออย่าง 100% ว่ากฎนั้นจะเป็นเรื่องจริง กฎข้อต่อไปได้เขียนเอาไว้ว่า จะได้ยินเสียงกระดิ่งเล็กๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ ผมคงต้องยอมรับแล้วจริงๆว่าตอนนี้ ผมกำลังตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นไปตามกฎดังกล่าว หลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที ก็มีเสียงคล้ายกระดิ่งเล็กๆที่ถูกเขย่าอย่างเป็นจังหวะดังขึ้น เสียงนั้นดังใกล้เข้ามายังตู้โดยสารที่ผมนั่งอยู่ ก่อนที่มันจะมาหยุดอยู่ที่ข้างๆตัวผม เจ้าของเสียงนั้นไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ชี้มือมายังตัวที่ผมถืออยู่แทน ผมรีบปฏิเสธไปทันทีตามที่กฎได้เขียนเอาไว้ ว่าผมไม่ได้เดินทางไปในเส้นทางที่คุณดูแลอยู่ ผมกำตั๋วที่อยู่ในมือไว้แน่น และแกล้งทำเป็นไม่สนใจเขา สายตาเขาจ้องมองมาที่ผมอย่างขมักเขม้น แล้วสักพักเขาก็เดินจากไป ผมหยิบกระดาษขึ้นมาอีกครั้ง เพราะเชื่อแล้วจริงๆว่ากฎนั่นเป็นเรื่องจริง พยายามหาวิธีรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แล้วจู่ๆก็มีเสียงรองเท้าเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่ข้างๆผมอีกครั้ง คราวนี้ผมส่งตั๋วให้เขาไปอย่างไม่ลังเล เพราะรู้ว่านี่คือคนเก็บตั๋วของผมจริงๆผมเอ่ยปากถามออกไปว่า อีกนานแค่ไหนกว่าจะถึงสถานีปลายทาง ทั้งที่ในใจก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช้เวลานานพอสมควร และอาจเป็นช่วงสายๆของอีกวันหนึ่งเลยก็ได้ คนเก็บตั๋วคนนั้นไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ยืนนิ่งๆและหัวเราะอยู่ในลำคอ สักพักเขาก็เดินจากผมไปอีกคน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดคำถาม ทั้งที่ในกฎได้เขียนเอาไว้ว่า คนเก็บตั๋วคนนั้นจะเป็นคนที่ชวนเราคุยเอง แต่ทำไมความเป็นจริงถึงไม่เป็นตามกฎที่ได้เขียนเอาไว้ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อดูนาฬิกา ตอนนี้ใกล้ 2 ทุ่มแล้ว ผมรีบเอื้อมมือไปปิดหน้าต่าง และขยับตัวออกห่างจากมันเล็กน้อย เมื่อถึงเวลา 2 ทุ่มตรง เสียงรถไฟที่แล่นไปมันก็ดังก้องกังวานมากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้รถไฟได้แล่นเข้าสู่ช่องเขาแล้วจริงๆสิ่งที่ผมได้เห็นจากหน้าต่างบานอื่นที่ไม่ได้ถูกปิดในตู้โดยสารที่ผมนั่งอยู่นั้น มันคือใบหน้าของคนนับร้อย ที่โผล่มาจากหินทั้งสองข้างทาง ใบหน้าพวกนั้นมันดันแผ่นหินจนเกิดเป็นรูปร่างที่น่าสยดสยอง ราวกับว่าใบหน้าพวกนั้นกำลังจะฉีกแผ่นหินออกมาให้ได้ เมื่อดึงสติตัวเองกลับมาได้ จากความกลัวได้เปลี่ยนเป็นความโมโห ทำไมกฎนั่นไม่ระบุรายละเอียดให้ชัดเจนมากกว่านี้ หากทำพลาดไปจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมทำได้แค่นั่งหลับตานิ่งๆแม้ในใจของผมมันแทบจะหยุดเต้นแล้วก็ตาม ทำได้แค่ภาวนา ขอให้รถไฟที่ผมนั่งนั้นเคลื่อนที่ออกจากช่องเขานี้ให้เร็วที่สุด ไม่นานเท่าไหร่ รถไฟที่ผมนั่งอยู่ก็ได้เคลื่อนที่ออกจากช่องเขานรกนั่นสักที แม้กฎข้อต่อไปจะระบุไว้ว่า จะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วหลังจากนี้ไป จนกว่าจะถึงเวลาเที่ยงคืน แต่สิ่งที่ผมเจอมานั้นทำให้ผมไม่สามารถเชื่ออะไรได้ทั้งนั้น รวมถึงตัวผมเองด้วย ผมนั่งอยู่นิ่งๆ สายตาก็คอยมองสำรวจไปรอบๆตัวรถ เผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันขึ้น ผมจะได้รับมือไว้ได้ทัน และแล้วมันก็เป็นไปตามที่กฎได้ระบุเอาไว้จริงๆ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกหลังจากจบเหตุการณ์นั้นลง จนเวลานั้นล่วงเลยมาถึงตอนเที่ยงคืน รถได้จอดลงณชานชาลาของสถานีแห่งหนึ่ง โดยความมืดของเวลากลางคืน ทำให้ผมเห็นบรรยากาศรอบๆตัวได้น้อยลง แต่สิ่งที่ผมเห็นและพอจะเดาได้ คือมันมีเงาของคนจำนวนไม่มากนักได้ขึ้นมาบนรถไฟขบวนที่ผมนั้นนั่งอยู่ และผมก็รู้สึกประหลาดใจ เมื่อเงาพวกนั้นเลือกที่นั่งทางฝั่งเดียวกันกับผม ภายในหัวเกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมได้ทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า และถ้าหากเป็นอย่างนั้น ผมยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม รถไฟค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากชานชาลานั่นอย่างช้าๆ มันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เรื่อยๆ แล้วมันก็เร็วขึ้น จนทำให้ผมรู้สึกอยากจะอาเจียนออกมา ตัวผมตอนนี้เหมือนลอยอยู่ในห้วงอากาศที่แสนว่างเปล่า แล้วความเร็วนั้นก็ค่อยๆลดลง รู้สึกตัวอีกที อากาศที่เย็นจนถึงขั้วหัวใจก็ได้เข้ามาปกคลุมตัวรถแล้ว แต่ตัวผมกลับชุ่มไปด้วยเหงื่อและความร้อนรน เมื่อมองไปนอกหน้าต่างก็พบว่า ฝั่งที่ผมนั่งอยู่นั้น ข้างนอกมันเป็นเหว ผมรีบลุกขึ้นทันทีเมื่อรู้ว่าตัวผมได้ทำอะไรพลาดไปแล้วจริงๆ ด้วยความที่ว่ารถไฟยังเคลื่อนที่อยู่ เลยทำให้ผมเสียการทรงตัวและล้มลงไปที่พื้นทางเดิน แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่บ้าง ผมล้มลงใส่กระเป๋าสัมภาระของตัวเอง เลยทำให้ไม่เกิดเสียงดังเท่าไหร่ ผมพยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะมาอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ต่อสู้กับการเคลื่อนที่ของรถ ที่ดูปัดไปปัดมาเหมือนจะให้ผมตายตรงนี้ให้ได้เลยทีเดียว ในขณะที่เงาที่นั่งอยู่ทางด้านนั้น มันก็กรีดร้องออกมาอย่างน่าเวทนาและชวนสยดสยอง ผมที่อยากจะกรีดออกมา ทำได้แค่เพียงกัดฟันและหุบปากเอาไว้ น้ำตาก็ดูเหมือนจะอยากไหลออกมาจากเบ้าเต็มที และแล้วช่วงเวลาที่โหดร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อมีรอยสีแดงคล้ายเลือดติดอยู่ที่หน้าต่างเต็มไปหมด เสียงทุบหน้าต่างราวกับกองรบที่ถูกตีสนั่นดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมีมือมือหนึ่งสีดำทะมึนได้เอื้อมเข้ามาในตัวรถ ก่อนที่มือนั้นจะค่อยๆกระชากเงาพวกนั้นออกไปทางหน้าต่างทีละคน ดูเหมือนว่ามันจะพึงพอใจมาก ดูได้จากเสียงหัวเราะเยาะเย้ยอย่างสะใจ สลับกับเสียงคล้ายๆสิ่งมีชีวิตบางอย่าง หรือก็คือเงาพวกนั้นที่กลิ้งตกลงไปยังเหวลึก เสียงคร่ำครวญเสียงกรีดร้องของพวกเงานั้นยังดังแข่งกับเสียงทุบหน้าต่าง ที่ยังคงดังหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา ผมตะเกียกตะกายพาตัวเองมายังอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จ นั่งกอดเข่าตัวเองไว้ด้วยความสั่นกลัว หลังที่พิงกับเบาะรถในตอนนี้ ไม่ได้ทำให้ผมอุ่นใจขึ้นมาเลยสักนิดเดียว ตอนนี้ผมกลั้นความกลัวของผมเอาไว้ไม่อยู่แล้ว แก้มของผมชุ่มไปด้วยน้ำตาที่ไหลลงมาอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ผมเอามือทั้งสองข้างอุดปากตัวเองเอาไว้ พยายามให้เกิดเสียงน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ พลางที่สายตาต้องมองเห็นใครก็ไม่รู้โดนกระชากลงเหวไปต่อหน้าต่อตาแบบนั้น มันเป็นความรู้สึกที่แสนจะทรมาน ที่ลึกลงไปภายใต้จิตใจของผมเลย น้ำตาที่ไหลลงมาเพราะความโกรธ โกรธที่เราเองได้ทำผิดกฎไปตั้งแต่แรกแล้ว หากพระเจ้ามีจริงแล้วก็ได้โปรดช่วยชีวิตของผมในค่ำคืนที่แสนโหดร้ายนี้ด้วย มือนั้นยังคงควานหาเงาที่หลงเหลืออยู่อย่างไม่หยุดยั้ง ราวกับว่ามันจะหยุดก็ต่อเมื่อไม่มีใครหลงเหลืออยู่ให้มันกระชากลงไปได้อีกแล้ว ที่นั่งที่ผมนั่งอยู่นี้อาจจะไม่ปลอดภัยแล้วสำหรับผม ผมเลยตัดสินใจย้ายตัวเองและกระเป๋าไปอยู่ที่วางเท้าแทน เผื่อการอยู่ที่ต่ำๆมันจะช่วยให้มือนั้นหาผมไม่เจอ แต่เหมือนชีวิตได้ใช้บุญที่มีไปกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้จนหมดแล้ว โทรศัพท์มือถือของผมมันตกลงกระแทกกับพื้นทางเดินจนเกิดเสียงดังขึ้น จนทำให้มือนั้นหยุดนิ่งสักครู่ และเหมือนว่ามันกำลังพยายามหาต้นตอของเสียงอยู่ ใจของผมแทบหยุดเต้นอีกครั้งเมื่อมือนั้นมันได้เอื้อมมาในทางที่ผมหลบอยู่ และมันกำลังพุ่งตรงมาที่ผมด้วยความเร็ว ก่อนที่มันจะหายไป พร้อมกับผมที่รู้สึกได้ว่า รถได้เคลื่อนที่ออกจากเหวนั้นพอดี ผมที่ตอนนี้เหมือนจะอยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็นกับความตาย ได้หอบหิ้วเอากระเป๋าและร่างกายไปที่ตู้อื่น หวังว่าบนรถไฟขบวนนี้จะมีใครสักคนที่เป็นคนจริงๆแบบผม และพอจะช่วยเหลือผมได้บ้าง หรืออย่างน้อยก็ขอมีเพื่อนสักคนในตอนที่เหตุการณ์ร้ายแบบนี้เกิดขึ้น แต่ผ่านมาตู้แล้วตู้เล่ากลับไม่พบใครเลยแม้แต่คนเดียว ผมนั่งลงอย่างคนสิ้นหวัง และยอมแพ้แล้วกับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น หากผมจะต้องจบชีวิตลงที่รถไฟขบวนนี้แล้วล่ะก็ ผมคงต้องยอมรับแล้วจริงๆหากกระโดดลงไปตอนนี้ได้เลย ผมก็อยากที่จะทำมัน ด้วยความเหนื่อยจากเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นมานั้น มันทำให้ผมผล็อยหลับไปชั่วครู่ ตื่นมาอีกทีไฟสีส้มนั้นก็ได้ดับลงแล้ว ผมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อที่จะดูเวลา พอแสงไฟจากหน้าจอสว่างขึ้น ก็ทำให้ผมร้องโวยวายขึ้นมาทันที เมื่อแสงนั้นได้ทำให้ผมเห็นใบหน้าเน่าเละของใครบางคน ที่นอนอยู่บนตักของผม มันสยะยิ้มออกมาทันทีที่เห็นผมร้องโวยวาย และทำท่าทีตกใจแบบนั้น สติของผมมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วตอนนี้ แล้วเหมือนว่ามันก็ไม่เหลืออยู่แล้วด้วย ไฟสีส้มที่คอยให้ความสว่างมันติดขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาได้หายไปหมดแล้ว เหลือแค่เพียงความเงียบและตัวผมที่ยืนอยู่กลางขบวนรถไฟคันนี้ เหลือเพียงกฎอีกข้อเดียวเท่านั้น สำหรับค่ำคืนอันแสนโหดร้ายแบบนี้ ผมสะพายกระเป๋าไว้ที่หลัง และเตรียมพร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้แล้ว รถไฟได้จอดลงณชานชาลาของสถานีแห่งหนึ่งอีกครั้ง ผมขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆของเรื่องราวต่างๆที่ได้เกิดขึ้น ผมจ้องมองคนที่จะก้าวเท้าขึ้นมา ในขณะที่ตัวผมเองก็พร้อมวิ่งออกไปเหมือนกัน และเหมือนว่าพระเจ้าจะรับฟังคำขอนั้นของผม เมื่อคนที่ก้าวขึ้นมาบนรถนั้นเป็นหญิงสาวผมยาว สวมชุดกระโปรงสีขาว และเธอผู้นั้นก็กำลังเดินตรงไปยังตู้โดยสารที่ผมอยู่ กฎได้ระบุไว้ว่า หากผู้ที่ขึ้นมาบนรถเป็นผู้หญิงแล้วล่ะก็ ค่ำคืนที่แสนโหดร้ายนี้ได้จบลงไปแล้ว แต่คนที่ทำผิดกฎตั้งแต่แรกอย่างผมสามารถเชื่อกฎนั้นได้อีกจริงๆหรอ เมื่อเธอมาถึงตู้โดยสาร เธอก็ได้นั่งลงเงียบๆอีกฝั่งที่ผมยืนอยู่ ผมไม่ค่อยกล้ามองเธอเท่าไหร่ แต่แล้วก็ห้ามตัวเองไม่ได้ ปลายผมของเธอสยายออกเนื่องจากโดนลมแรงที่พัดเข้ามาปะทะ ทำให้ผมได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอ ใจผมแทบหยุดเต้นอีกครั้ง และมันคงเป็นครั้งสุดท้ายหากมันหยุดเต้นขึ้นมาจริงๆใบหน้าข้างหนึ่งเหมือนคนปกติ ดวงตากลมโตกับขนตาที่งอนยาวชวนมอง แต่อีกข้างถูกไหม้เกรียมจนเห็นโครงกระดูกสีดำถ่าน ผมนั่งลงเงียบๆในที่นั่งอีกฝั่งหนึ่ง ในใจก็กลัวแต่ก็คิดว่า ยังดีเสียกว่าหากต้องไปเสี่ยงตายกับอะไรก็ไม่รู้ที่จะเกิดขึ้น ค่ำคืนที่แสนโหดร้ายนี้มันได้จบลงไปแล้วจริงๆ ผมเอาหัวแนบหน้าต่าง และทิ้งทุกอย่างไปให้หมด แล้วเริ่มเข้าสู่ภวังค์อันหลับไหล อีกไม่นานเท่าไหร่ แสงอาทิตย์แรกของวันใหม่คงเริ่มสาดส่องเข้ามา และทุกอย่างก็จะจบลงจริงๆ ในขณะที่นอนอยู่นั้น ผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างมาสัมผัสที่แขน แต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากเรื่องที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด ทำให้ผมไม่อยากลืมตาขึ้นมารับรู้อะไรทั้งนั้น ก่อนที่ผมจะรู้สึกว่าบางอย่างที่โดนตัวผมนั้น มันคล้ายๆกับเส้นผม และเหมือนมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ จนผมนั้นเริ่มทนไม่ได้ ผมลืมตาขึ้นมา และพบว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นได้อยู่ตรงหน้าของผมแล้ว เธอค่อยๆอ้าปากออกอย่างช้าๆ และเปล่งเสียงออกมาเบาๆที่จับใจความได้ว่า คนที่ทำผิดกฎตั้งแต่แรก คิดเหรอ ว่าจะรอด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้แก่เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะโอ้โหตัวของนายคนนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะฮะก็ต้องรับใช้ชะตากรรมของตัวเองไปในตอนที่ตัวเองได้ทำผิดกฎตั้งแต่ข้อแรกๆเลยแล้วเพื่อนๆเลยครับถ้าเกิดว่าเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่หรือว่าต้องเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยระวังก็อย่าลืมทำตามกฎด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากมีจุดจบแบบชายคนนี้นั่นเอง และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่าเรื่องเล่าชาวใสด้วยนะฮะที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้แก่เพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้นะครับสามารถแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ